โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หาสินค้านะครับที่เป็นสินค้าทดลองนะครับ แล้วก็ยังไม่มีวางขายอยู่บนท้องตลาดเนี่ยไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ กับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Happix นะครับสำหรับเว็บไซต์ happix.asia เนี่ยเป็นเว็บไซต์แนวรีวิวสินค้านะครับ โดยเขาจะมีสินค้านะครับที่เป็นสินค้าทดลองจากทางบริษัทนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกลุ่มตัวอย่างสินค้าแบบนี้นะครับนำมาให้เราเนี่ยได้นำไปทดลองใช้นะครับ แล้วก็นำกลับมารีวิวให้กับเขานั่นเองเนาะซึ่งภายในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะมีสินค้าทดลองทั้งที่เป็นแบบไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องไปทำการสุ่มนะครับ แล้วก็แย่งชิงกับคนอื่นเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเสียเงินนะครับ ก็คือเราได้สินค้าทดลองนั้นๆเนี่ยมาใช้แบบแน่ๆนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเสียเงินนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่องทางในการรับของรางวัลเป็นเงินสดเข้าบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถสมัครมาเล่นได้เลยนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ฟรีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมก็สามารถลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับ ก็กดมาที่สมัครสมาชิกแบบนี้นะครับ ก็จะมีการสมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับ แบบ LINE ก็มีนะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะหรือใครจะสมัครตรงแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยข้อมูลที่เราสมัครเนี่ยแนะนำให้กรอกเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ ถ้าเผื่อเราเป็นผู้โชคดีได้รับสินค้าทดลองเนี่ยเขาจะได้ส่งมาให้เราได้ถูกที่นั่นเองนะครับ ก็กรอกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ติ๊ก2อันนี้นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิก เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์กันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย หน้าตาเว็บไซต์จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่หมวดหมู่ประมาณนี้นะฮะ จะเป็นหมวดหมู่หน้าแรกนะครับหมวดหมู่ทดลองสินค้าฟรีนะครับ หมวดหมู่ทดลอง หมวดหมู่กิจกรรม แล้วก็หมวดหมู่บัญชีนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการตั้งที่อยู่ก่อนนะครับเป็นที่อยู่บ้านเลขที่ของเพื่อนๆเลยนะครับ เผื่อว่าถ้าเพื่อนๆไปสุ่มของเนี่ยแล้วเพื่อนๆเป็นผู้โชคดีนะครับ เขาจะได้ทำการส่งของมาให้ถูกที่นั่นเองนะครับ วิธีการเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดมาที่บัญชีนะฮะ กดมาที่บัญชีตรงนี้นะครับ ด้านล่างขวาตรงนี้นะฮะ หลังจากกดเข้ามาเนาะก็จะเห็นกับหน้าตาเมนูประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปในนี้เลยนะครับ มันจะเขียนว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็หลังจากที่กดเข้าไปเนี่ยให้เพื่อนๆไปทำการกรอกให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยภายในนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบุไว้นะครับ ก็แนะนำให้กรอกให้หมด แล้วก็แนะนำให้กรอกให้ถูกต้องตามความเป็นจริงด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ทำการกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกรอกที่อยู่ของเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการไปกดสุ่มสินค้าทดลองกันนะครับ วิธีการทำยังไงนะฮะ ให้เพื่อนๆกดไปที่แถบอันนี้เลยนะครับคำว่าทดลองฟรีตรงนี้นะครับหลังจากที่กดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเหลืออยู่จำนวน 100 ชิ้นนะครับ มันก็จะมีบอกเนาะแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเหลืออยู่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งสินค้าพวกนี้เนี่ยเราสามารถได้รับมาได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเข้าไปลงทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเนี่ยเราก็รอประกาศผลแค่นั้นเองนะครับ เป็นการเข้าไปร่วมสนุกแบบไม่เสียเงินสักบาทเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอย่างผมต้องการที่จะได้ไอ้ ครีมบำรุงรากผมอันเนี้ยนะครับ ผมก็จะทำการกดเข้าไปนะครับ หลังจากกดเข้ามามันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับว่า ระยะเวลาในการสุ่มเนี่ยเขาจัดให้สุ่มตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกันยานะครับ ถึงวันที่ 21 เดือนกันยานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับสินค้าไปเนาะเขาก็จะมีให้นำกลับมารีวิวด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้รับสินค้าไปแล้วนำกลับมารีวิวเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้เป็นแต้มด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีหลังนะว่าแต้มนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการลงทะเบียนรับสินค้ากันก่อนนะครับ เราก็กดไปที่ลงทะเบียนแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีเป็นแบบสำรวจแบบสอบถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกไปเลยนะครับ กรอกจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะสุ่มๆไปแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็จะกรอกให้ครบทุกช่องทุกอันนะครับ โอเค กรอกไปประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วครับ แล้วก็ในหน้าที่2นะครับ ก็จะเป็นหน้าของที่อยู่การจัดส่งนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไปตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ตั้งให้ถูกนะฮะ เผื่อเพื่อนๆเป็นผู้โชคดีก็เขาก็จะจัดส่งไปตามที่อยู่แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการกดยืนยันไปหมดแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าเราได้ทำการร่วมสนุก ลุ้นรับสินค้าชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่รอสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเขาทำการประกาศผลแล้วเราก็มาดูนะครับ ว่าเราจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่อีก 1 อัน 2 อัน 3 อัน โอเค เหลืออยู่อีก 3 อันนะครับ ที่ผมสามารถมาลงทะเบียนรับได้เนาะ ก็อันนี้เนี่ยผมก็มารีวิววิธีการลงทะเบียนให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่านะครับเราจะไปดูในส่วนที่2นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าทดลองนะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะว่ามันเป็นอะไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสินค้าทดลองนะครับ ซึ่งสินค้าในหมวดนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นแล้วนะ คือถ้าเราสนใจอันไหนเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ สินค้าพวกนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มันไม่มีวางขายอยู่บนท้องตลาดนะครับ มันเป็นกลุ่มสินค้าทดลองนะครับ ที่ทางบริษัทเขาเนี่ยทำออกมาส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อนำไปให้ผู้ใช้เนี่ยลองทดลองดู แล้วก็นำ feedback กลับไปปรับปรุงก่อนที่จะนำไปขายจริงนะครับ ก็อย่างสมมุติผมอยากจะได้เป็นอันเนี้ยนะครับ ซอสสปาเกตตี้อันเนี้ยผมก็กดเข้ามาเนาะ มันก็จะมีเขียนนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับ ราคา 220 บาทนะครับ แล้วก็ขายเนี่ยตั้งแต่วันที่ 23 สิงหานะครับ ถึงวันที่ 5 ตุลาคมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีการรีวิวด้วยนะฮะ ถ้าคนที่ซื้อไปเนี่ยแล้วนำกลับมารีวิวก็จะได้เป็นพวกแต้มนะครับ เนี่ยมันจะได้รับ 5 แต้มนะฮะ เขาก็จะเขียนไว้เลยเนาะว่าถ้าซื้อสินค้าชิ้นนี้ไปเนี่ยก็จะได้รับแต้มด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่นำ สินค้าไปแล้ว แล้วมารีวิวเนี่ยก็จะได้รับแต้มเพิ่มไปอีกนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับหมวดนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือสามารถซื้อได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแต้มกันนะครับ ว่าไอ้แต้มนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แต้มนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ 65 แต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในหมวดของการแลกแต้มกันนะครับ ว่าแต้มเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ ในส่วนของแต้มนะครับ มันก็จะสามารถนำไปใช้ในการแลกบัตรกำนัลต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร Starbucks นะครับ Line Card นะครับ แต่ว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ มันสามารถนำมาแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้นะครับ โดยที่เราสามารถเก็บให้ครบ 100 200 300 500 แต้มเนี่ย ก็สามารถนำมาแลกได้เลยนะฮะ 1 แต้มเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 1 บาทเลยนะครับผม แต้มตรงนี้เนี่ยก็จะได้จากการรีวิวสินค้านะครับ หรือว่าจะเป็นการ ซื้อสินค้าไปเนี่ยเขาก็จะให้ 5 แต้มเลยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการรับแต้มก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เราลองกดเข้ามาดูนะ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับ 5 แต้มนะครับ หลังจากที่คนที่เราเชิญไปเนี่ยเขาทำการลงทะเบียนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีกฎกติกาเขียนไว้อยู่นะครับ โดยเราสามารถนำลิงก์เชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ไปโพสต์บนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับหมวดสุดท้ายนะครับ เป็นหมวดของกิจกรรมนะครับ หมวดอันนี้เลยเนาะ ในหมวดนี้เนี่ยจะเป็นหมวดเหมือนแบบว่ารีวิวนะครับ หลังจากคนที่ได้รับสินค้าไปเนาะ เขาก็จะมารีวิวนะครับว่าสินค้าที่เขาได้รับไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมอัปเดตต่างๆของทางเว็บไซต์ Happy เขานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ